สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนายต่อตะวันคามเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวการ์ตูนเรื่อง นี้นะฮะ ชื่อเรื่องว่าตรงนี้ให้ฉันจัดการเองแต่พอผ่านไป10ปีก็กลายเป็นตำนานไปซะแล้วนะครับผม เรื่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ไทยของลักพิมพ์นะ ออกมาเล่มแรกครับเล่ม2ยังไม่ออกครับแล้วก็ ออกมาหลายน่าจะเดือน2เดือนแล้วครับสำหรับเรื่องนี้ที่ผมซื้อมาแต่ผมไม่ได้อ่านนะเพิ่งมีโอกาสได้อ่านเมื่อคืนนี้ครับโอเคก็ ผมว่าสนุกดีนะ รอเล่ม2เลยครับสำหรับเรื่องนี้ เนื้อเรื่องย่อๆก็คือพระเอกนะฮะ มันมีปาร์ตี้อยู่3คนครับ นะครับปาร์ตี้ พระเอกชื่อแล็กนะแล้วก็มีเพื่อนอีก2คนร่วมปาร์ตี้ไปจัดการทัพ ราชาเทพมารนะ แล้วทีนี้ พวกพระเอก สามารถขับไล่เทพมารออกไปได้แล้วแต่ว่ามันยังมีตัวที่เก่งกว่าโผล่ออกมาครับ แต่ว่าพลังของพวกเพื่อนพระเอกมันหมดแล้วไงครับ ก็เลยแบบสู้ไม่ได้พระเอกเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการเองครับก็ไล่ให้พวกเพื่อนๆ2คนวิ่งหนีออกมาฮะแล้วก็พระเอกก็อยู่จัดการพวก กองทัพราชาเทพมารนะ สู้ไปแบบสู้ไม่รู้วันรู้คืนนะฮะ พอตอนกลางคืนถ้าง่วงก็จะใช้ เวทหุ่นเชิดครับเชิดตัวเองต่อสู้กับพวกเทพมารนะ อะไรประมาณนี้ครับสู้ไปจนสามารถ ฆ่าราชาเทพมารได้นะ พระเอกก็ ฟื้นขึ้นมาครับไม่รู้หลับไปนานเท่าไหร่ฟื้นขึ้นมากลายเป็นเด็กนะ กลายเป็นเด็กแล้วก็กลับมาในเมืองแล้วพบว่าผ่านไป10ปีแล้วนะแล้วก็มีคน ปั้นรูปปั้นให้พระเอกเป็น วีรบุรุษนะ แต่ว่ารูปปั้นมันออกจะหล่อกว่าตัวจริงไปสักหน่อย พระเอกก็เลยแบบไปตามหาเพื่อนนะครับแต่ว่า ตอนแรกไม่มีคนจำได้นะเพราะว่าพระเอกกลายเป็นเด็กนะ ฟื้นขึ้นมาครับฟื้นขึ้นมากลายเป็นเด็กไปเลยนะ พอฟื้นขึ้นมากลายเป็นเด็กน้อยนะ นี่นะ กลายเป็นเนี่ย เราก็ไปตามหาเพื่อนแล้ว ก็เจอเพื่อนครับเพื่อนก็เลยแบบว่า อยากจะให้พระเอกมาเป็น อาร์คดยุกอะไรเงี้ยครับพระเอกไม่อยากเป็นก็เลยบอกให้เพื่อนแบบ ปกปิดตัวตนให้ครับ ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากแล็กเป็นล็อกนะ แล้วก็กลายเป็นนักผจญภัยแรงเอฟนะครับไปใช้ชีวิตแบบสงบสุขนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเนื้อเรื่องนะ แล้วก็ ปลอมตัวเป็นไม่ใช่ปลอมตัวสิ คือเปลี่ยนตัวเองให้เป็นนักผจญภัยแรงเอฟนะแล้วก็ออกผจญภัยนะครับ ก็ได้ไปสู้กับพวกปีศาจครับแล้วก็ได้รู้ว่า พวกปีศาจมันกำลังจะเปิดประตูมิติอีกครั้งนะครับ เพื่อให้ทัพราชาเทพมารออกมาครับแต่ว่าพระเอกก็ได้ไปจัดการกับพวกปีศาจตัวนั้นครับแล้วก็บอกว่า ราชาเทพมารนะฮะจะไม่มีวันกลับมาได้เพราะว่ามันฆ่าไปแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับเล่มแรกก็เนื้อเรื่องก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับแต่เล่มที่2ยังไม่ออกมาครับ แล้วเรามาดูตัวหนังสือกันครับหนังสือก็เป็นกระดาษมันทั่วไปครับปกนอกนะกระดาษมันทั่วไปเลยครับ ปกข้างในก็ประมาณนี้เป็นสีขาวดำนะ เปิดมาก็จะเป็นหน้าสีนะฮะ หน้าสีนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นกระดาษเลยสำหรับตัวกระดาษก็ กระดาษ ดีนะฮะ ก็เหมือนกับของ ลักพิมพ์เรื่องอื่นๆนะครับ เป็นกระดาษหนาๆนะ สีก็จะออกประมาณนี้นะ สำหรับภาพก็สวยครับ ก็ค่อนข้าง สวยนะ สำหรับภาพ เนื้อเรื่องก็โอเคครับดีเลยนะ สนุกนะ แต่ไม่รู้ว่าออกมา เล่มต่อๆไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับก็รอดูนะครับรอเล่ม2เล่ม3ออกอยู่นะครับผม ก็สำหรับเรื่องนี้ให้คะแนนอยู่ที่8ครับ8เต็ม10นะครับผม ครับ ราคาก็90 บาทนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติสำหรับตอนนี้ สำหรับยุคนี้นะ ถ้าเป็นยุคก่อนๆน่าจะประมาณ45 บาท อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่ากระดาษก็จะไม่ดีขนาดนี้นะ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม